มื้อนี้ก็สิพามาพ้อกับ การแกล้งงูครับหมู่นอนหลับดีไร เขาก็เลยพากันล้มตัวแกล้งมัน <laughs> เขาพากันแกล้งครับ แบบว่า จำลองว่าหมู่ให้หมู่มันเข้าใจว่าเจ้าของตายนะ เออแบบตื่นขึ้นมาก็อุ้ยเจอพระสวดอหย่างสินะ เพื่อนฝูงก็โอ้ยไปนัดคนมาจากไหนวะ <laughs> ไปเตรียมกันได้อะไรฮักอะไรเนี่ย คนมาหลายพอดีมันก็บ่ตื่น <laughs> ก็ได้ เออ เอาจัดการตามแผนซะ มานั่งพี่มึงมานั่งพี่ เออเอาละเด้อบาดอ่ะ มีการสวดการหยังเนาะโอ้ย หมู่กับแต่ละคนนี่ก็สุดอีหลีครับเก็บอาการเก็บหยังได้ดีขนาด เออ สุดยอดของที่สุดแล้ว ก็สวดแล้วครับนะ บ้านเขาก็สวดเนาะอันนี้เพิ่นอาจจะเป็นอิสลามเนาะ หมู่ก็พยายามสิปลุกสิดีดนอนหมู่ <laughs> บ่ได้ก็บ่ตื่นอยู่ โอ้ยก็ย้อนเขาว่าอันนี้ มันตัวมึงได้เนาะนอนก็นอนคักโพดคนเต็มบ้านจน บ่ตื่น <laughs> เป่าก็บ่ตื่นเนาะเอาหมอนทุบก็บ่ตื่น
Perjalananana di alam ditu.
โอ้ยกว่าสิตื่นได้ งัวเงียงัวเงียขึ้นมาโอ้ยหยังวะผู้ใดปลุกกูซะ เออตื่นขึ้นมาก็ หมู่ก็เริ่มแสดงตามบทบาทเนาะ โอ้สู่เฮ็ดหยังกันเด้อซั่นบ่มีผู้ใดสนใจแล้วทำสัตว์เขาทำท่าให้เป็นวิญญาณเนาะงงอยู่เลย หมู่ก็ให้เออสู้ดีเฮ็ดหยังกันว่าซั่น ยังบ่ทันรู้เด้ เออหมู่โอ้ยนี่รูปโลง ว่าศพเจ้าของนี่อยู่ในโลงนะครับ เฮ็ดให้พวกนี้กลายเป็นวิญญาณนะบ่มีตัวตนเหลียวหาไผเขาก็บ่สนใจแล้ว บ่แต่ละคนเฮ็ดสมบทบาทคักเด้ พูดอะ กอดโลงฮ้องไห้โอ้สุมสวดก็สวดไปนะสะกิดหมู่ก็บ่สนใจแล้วเนาะ วิญญาณสะกิดคนเนาะ อืมนั่นก็สิแม่นหมอธรรมขึ้นบ้านเฮาก็สิแม่นหมอธรรมหรือหลวงพ่อได้แล้วนะ อ้าซุมนี้แหมซั่น บ่เห็นกูอีหลีบ่ บักนี่ก็ให้คักให้แน่ ก็สมมุติว่า เอาซั่น เป็นจังได๋สุเป็นจังได๋ซั่นยังงงอยู่เฮ้ยมึงเห็นกูบ่หมู่ก็บ่สนหมู่ก็ได้ ว่าสมบทบาทกัน ฮ้องไห้เอ้า เออมาพี่โอ้เป็นเป็นหมู่ฮักเสี่ยวกันเนาะ เป็นเสี่ยวกันเนี่ยก็หมู่เสียก็โอ้ฮ้องไห้แน่จักหน่อยเนาะ เออ โอ้มึงบ่น่าจากกูไปเลยเพื่อนมึงจากไปเร็วโพดซั่นเออ อย่าให้อย่าให้ย้อนมึงหั่นล่ะบ่เบิ่งหมู่ซั่นเออก็จมพากันจมไปล่ะเอ้าหลวงพ่อก็มาบัดนะ เซาๆๆอย่าไปให้เลย อันสิปอบหรือว่าที่ขา นี่โอ้เศร้าเศร้าเศร้าอย่าให้อย่ากลาอย่าให้ซั่นเนี่ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าเห็นข่อยบ่เนี่ยซั่นพ่อใหญ่นี่ก็ว้ายบ่เห็นแล้วเนาะสะกิดจังไดก็บ่เห็นละ เอาทำท่าว่าให้เป็นวิญญาณเนาะ อย่าให้ เศร้าเศร้าเศร้าอย่าให้ซั่น หมู่ก็ให้ไปก็สะกิดเฮ้ยเฮ้ยบ่เห็นกูบ่ พวกนี้ก็ทำหน้าที่ต่อ โอ้ มันปอบเราจับพ่อฟาดใส่ลง โอ้หลวงพ่อก็ได้ หลวงพ่อเอ้ยบ่เห็นกูว่าซั่น เออก็บ่เห็นแล้วเนาะเป็นวิญญาณเนาะโอ้ซุมนี่งงละเริ่ม เริ่มที่สงสัยแล้วว่าเจ้าของตายหรือบ่นะมึงเห็นกูบ่นี่ ตีแฮงคักแฮงเนี่ยเนาะ เขาก็บ่เห็นอีกซุมอัน นั่งอยู่ข้างๆนะกะสุดยอดนี่มันว่ากันหัวเราะแล้วท้ากันไห้ได้เตะแล้วโอ้ยตัวได้คักเลยเนี่ย บักนี่เก็บหน้าผากหมดแล้ว จับโคกโคกเนี่ย โอ้ ตาย ตายอีหลีแล้วบอกกูเนี่ย เอ๊ะ ตัวไห้ไห้ไห้เนี่ย สมมติว่าที่นี่ ใหญ่ใหญ่สุด หลวงพ่อกับพ่อหลวงพ่อเด้อ เตะลงอีของแล้วบ่นะ สมมติเห็นกูอีหลีบ่ซั่น เด้อหมู่ก็เลย